ปัจจุบันเมืองใหญ่ ๆ ในประเทศไทย ต้องเผชิญกับปัญหามลพิษทางอากาศ เนื่องจากฝุ่นละอองชนิด พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกินระดับมาตรฐานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ทั้งระบบทางเดินหายใจ ผิวหนัง หลอดเลือด และอาจกระตุ้นให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจเฉียบพลันได้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Health Time ช่วงเวลาที่จะช่วยให้คุณมีแต่สุขภาพที่ดี ในปัจจุบันเราต้องเผชิญกับปัญหามลพิษทางอากาศ เนื่องจากฝุ่นละอองชนิด พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกินระดับมาตรฐานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งฝุ่นละอองเล็กจิ๋วอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า คือฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กมาก มีเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ยน้อยกว่า สองจุดห้า ไมโครเมตร หรือเล็กกว่า หนึ่งในยี่สิบ ส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นผมมนุษย์ โดยเจ้าฝุ่นเล็กจิ๋วมีสาเหตุมาจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ จากการใช้พลังงานต่างๆ เช่น ยานพาหนะ โรงงานอุตสาหกรรม ควันบุหรี่ การเผาวัชพืช งานก่อสร้าง และขยะปฏิกิริยาเคมีในอากาศ เนื่องจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นฝุ่นขนาดเล็กมากที่แขวนลอยอยู่ในบรรยากาศ ทำให้เมื่อหายใจเข้าไป ฝุ่นชนิดนี้จะสามารถเล็ดลอดเข้าสู่ปอดผ่านถุงลมและแทรกซึมเข้าสู่หลอดเลือด กระจายไปยังอวัยวะต่างๆในร่างกาย ซึ่งจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ผลระยะสั้นที่เกิดขึ้นทันทีคือ ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อเนื้อเยื่อของร่างกาย ทำให้มีอาการแสบจมูก แสบตา เจ็บคอ น้ำมูกไหล และอาจกระตุ้นให้หลอดลมตีบ เป็นหอบหืดกำเริบเฉียบพลันได้ สำหรับผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว นอกจากจะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดแล้ว ยังทำให้การทำงานของปอดถดถอย อาจเกิดโรคถุงลมโป่งพอง และเพิ่มโอกาสทำให้เกิดมะเร็งปอดได้อีกด้วย โดยการเพิ่มขึ้นของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกๆ สิบ ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตร สัมพันธ์กับอัตราการเสียชีวิตจากโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในประชากรโดยรวม และเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน สำหรับวิธีป้องกันและการดูแลตนเอง เราควรหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งในช่วงเช้า ระหว่างตีสี่ถึงเจ็ดโมงเช้า และช่วงค่ำหลังหนึ่งทุ่ม ซึ่งเป็นช่วงที่ฝุ่นเข้มข้นที่สุด หากจำเป็นต้องออกจากบ้าน เราควรสวมใส่หน้ากากก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง เพื่อป้องกันฝุ่นละออง ถ้าจะดีควรเป็นหน้ากาก เอ็น เก้าห้า ที่ได้มาตรฐาน พยายามหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง การอยู่ภายนอกอาคารไม่ควรเกิน สิบถึงสิบห้า นาที จะมีความเสี่ยงน้อยกว่า นอกจากนี้ อากาศเย็นและแห้งจะยิ่งทำให้ฝุ่นลอยขึ้นที่สูง ฉะนั้นฝุ่นจะมีมากขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ นอกจากนี้ควรทำความสะอาดบ้านทุกวัน เนื่องจากมลภาวะทางอากาศ ควันพิษ ฝุ่นละออง สามารถแทรกซึมและสะสมอยู่ในบ้านได้ตลอดเวลา ขอบคุณที่มาข้อมูล กระทรวงสาธารณสุข ด้วยความห่วงใยและใส่ใจจากโรงพยาบาลบางปะกอกสาม โรงพยาบาลบางปะกอกสาม ดูแลด้วยหัวใจ